ไปนี่ครับพี่น้องเราได้ยกข้างหน้าหลังยกข้างๆและยกที่เรือนใครๆกันแล้วแต่ครับ จะเป็นการตอบปัญหาชิงรางวัลอาพี่แหลง
ค่ะ จะเป็นการ ตอบปัญหาชิงรางวัล
ไอ้ยะชัดเจน
จะมีส่วนรวมมันทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กๆนะคะหรือว่า พ่อแก่แม่แก่นะคะทุกคนจะมีส่วนรวมใครตอบได้นะคะวิ่งมาเลยใช่ไหมคะ
โอ้แรงพันนี่เถอะผมไม่ลองแรง
ใช่ไหมแต่ว่าพี่อึดอัดน้อง
ครับ <laughs> อ้าวที่นี่อย่าดี พี่เข้าใจไหมครับว่าอย่าดี
อย่าดี พันนี้และดีใช่ไหม ไม่ถนัดขอเป็นภาษาบางกอกอีกแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะจะมีการทายปัญหากันนะคะปัญหานี้นะคะจะเป็นปัญหาพื้นบ้านนะคะเดี๋ยวคุณครูดนัยเนี่ยจะถามนะคะ
ได้
เป็นภาษาเจ๊เห
ปัญหานี้ ถามเด็ก ใครที่เป็นเด็กยกมือขึ้น ยกข้างหน้าแล้ว ถามว่า ตอนเชอเหม็น ตอนเชอหมิน ได้ยินหรือไม่ครับว่าหมินนั่น ตอนเชอหมิน หลังคองแข้งยอดแก่งกินได้
เด็กค่ะเด็กค่ะเด็ก
เด็กขึ้นมาครับเด็กขึ้นมา
เอาเร็วค่ะหน้าเวทีก็ได้ค่ะเดี๋ยวส่งไมค์ให้ นะคะหน้าเวทีก็ได้ค่ะเดี๋ยวส่งไมค์ให้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะมาเลยค่ะมาเลยวิ่งมาเลยลูก
เขาว่าขึ้นมาทีหนึ่งเซคน
ขี้เหล็กค่ะ
ขึ้นมาตอบข้างบนลูก
ขึ้นมาลูก
ตอบได้เซคนจังว่านี่
ขึ้นมา อ๋อ
คนที่หนึ่งได้รางวัลคนที่สองสามเซได้บัตรไปสอยดาวนั่น
อ๋อได้หางบัตรนะคะ
มาลูกขึ้นข้างบนเลยลูก
ขึ้นมาเอามาอีกค่ะอ๋อคนนี้ด้วยเหรอคะคนนี้ด้วย
ไหนพักพวกอีก เดี๋ยวยัดลูกเอ้ย
เอ๋พี่ไม่เข้าใจน้องหญิงคนนี้ตอบใช่ไหมโอ้ตอบได้เหรอป้ายังตอบไม่ได้เลยลูก อ๋อหนูตอบได้ใช่ไหมลูก อะไรคะลูกตอบว่าอะไร
บอกลูกบอก เชียงแม่ว่าขี้เล็กลูกเอ้ย
อ่ะตอบลูกตอบ
ไม่รู้ว่าลูกหรือแม่ตอบ
ตอบว่า ขี้เล็ก
ขี้เหล็กค่ะ ได้ยินไหม ปรบมือให้น้องเขาก่อนเลย นั่น
อ่ะตอบแล้วใช่ไหมคะลูกตอบ
ต้นขี้เหล็กค่ะ
เก่งมากจ้ะ สวัสดีค่ะ
ขี้เหล็กค่ะ
อ๋อสวัสดีนะเสียงเพราะก็ด้วย
ขี้เหล็กค่ะ ต้องแปลไหมคะ
ฮะ
มูลเหล็ก
ด้วย โมนาคอนแปลกนี่ ขี้เหล็กครับเป็นพืชชนิดหนึ่งลูกลงประหยัดพลัดลูกเอ้ย
รับรางวัลก่อนสิคะ
เดี๋ยวรับบัตรสอยดาวให้นะคนที่ตอบถูกต้องครับรับรางวัลเลยครับ คำถามต่อไปถามคนง่ายครับ